ท่านปู่ดำเจ้าค่ะขอโชคขอลาภให้ลูกหลานได้เด้อหาหน่อย ค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาขึ้นไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่ติดตามคลิปเจี๊ยบมาระยะหนึ่งเนาะค่ะสองปีนี่พี่น้องน่าจะคุ้นเคยดีเนาะค่ะเนินพระธาตุค่ะพี่น้องบารมีปู่เฒ่าคำสิงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงจิตดวงวิญญาณอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้จะลองขออ่าตำลาวเนาะค่ะข้ามฝั่งโขงเนาะค่ะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดที่ร่วมทำบุญมามื้อนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภสามตัวตรงตำลาวเนาะค่ะพี่น้องวันศุกร์เมื่อกี้เนาะค่ะของเฮาแตกบนล่างเนาะค่ะเกือบได้สามตัวเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ขอให้มาสามตัวตรงค่ะสาธุสาธุสาธุอะไรลูกหืมคืออะไรบอกเพิ่นมาหาสมบัติมันเป็นพระธาตุเก่าปู่ท้าวคำสิงเพิ่นเป็นเจ้าเมืองบางคนก็คิดว่ามีสมบัติข้างล่างแต่มันก็มีอีหลีนั่นล่ะแต่ถ้าคนบ่มีบุญก็เอาขึ้นมาบ่ได้ก็บ่เห็นมนต์บังตาอย่าไปอยากได้เถอะมาไหว้พระก่อนมาอืมขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยค่ะประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนาะค่ะยึดเลขวัดลำบัวลอยเป็นหลักเนาะค่ะเมื่อวานกาไปสักการะขอพรเปิดโชคเปิดลาภแล้วก็ขอตัวเลขมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องแต่จะปล่อยให้พี่น้องที่ร่วมถวายปัจจัยก็คือวันที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นศาลพระรถเมรีขอบๆก็จะเป็นท้องไร่ท้องนาค่ะเดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนจะข้าวบ่ได้มาโดนละเดี๋ยวมีโชคมีลาภเดี๋ยวมื้ออื่นเฮากะมาถวายหมากพลูอยากกินนมเปรี้ยวอีกแล้วบอกกุมารเดี๋ยวเอาน้ำแดงมาถวายกุมารเนาะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆจุดเลขธูปเนี่ยจักหน่อยหนึ่งใสๆก็มาแล้วแต่ว่าส่วนมากอันสีหลวงอันนี้ก็สิแม่นขอแม่ตะเคียนไง
นี่เหรอของควาย
ขอเล่าพัฒนาเด้อแม่ตะเคียนเลขธูปทำบุญให้ทำบุญนี่ได้ทุก สาธุสาธุสาธุ ขอห้าน้อยห้องแรกเด้อถ้ามีโชคมีลาภเดี๋ยวจะเอานมเปรี้ยวมาถวายเดี๋ยวจะทำบุญถวายผ้าไตรให้มื้ออื่น ทำบุญมันจังได้ทุกตนทุกนาม บุญกุศลใดที่ลูกหลานเฮ็ดมาดีแล้วลูกหลานอนุโมทนาสาธุอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ทุกๆดวงจิตประทานโชคลาภให้ลูกหลานเด้อปู่เฒ่าคำสิง ปู่ใหญ่ เจ้าที่เจ้าทาง ท่านปู่ดำเจ้าค่ะขอโชคขอลาภให้ลูกหลานแหน่เด้อหาหน่อย สามห้องรวดขอให้มาห้องแรกเอาสองตัวพ่อหนูบ่ทันอยากรวยเร็ว ลาวพัฒนาก็ให้แตกสามตัวเลขหลวงปู่สวงเด้อ สิได้มีเงินทำบุญให้เด้ โอ้ เห็นไหม แปดเก้าแปดหกแปดเก้าแปดหกเก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อ สาธุ ขนมน้อย น้อยเนยเนยเนยอะไรก็ไม่รู้ซื้อไปโหลดพี่น้องคนมันสิรวยมันก็รวยล่ะ สาธุ เอาไว้นี่เอามาเอันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆเนาะคะพี่น้องบ่มีหยังชีวิตทำบุญสร้างบารมี อันนั้นก็จะเป็นเนินพระธาตุค่ะ